นี่ทุกคนรู้กันไหมครับว่าคนในสมัยอยุธยาเขาทำอาหารกันยังไงและกินอะไรกันก่อนอื่นผมก็จะขอพูดก่อนนะครับว่าในสมัยโบราณเนี่ยเรื่องอาหารการกินก็จะไม่ได้พิถีพิถันเท่าสมัยนี้นะในบันทึกของลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศสที่เข้ามาอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มีบันทึกไว้นะครับว่าชาวสยามนิยมกินข้าวแล้วก็ปลาที่จับได้ตามแหล่งน้ำแบบง่ายๆนะครับและมักจะปรุงอาหารด้วยการต้มแล้วก็การแกงซะเป็นส่วนใหญ่นะซึ่งหม้อนี้เนี่ยทั้งต้มทั้งนึ่งทั้งทอดแบบง่ายๆอะไรก็ได้หมดนะครับหรือว่าทำสุกี้กินก็ได้นะซึ่งถ้าพูดถึงการต้มนะครับในสมัยก่อนเนี่ยก็จะเริ่มจากการก่อไฟตั้งเตาและใช้หม้อที่ทำจากดินเผานะซึ่งก็จะล้างให้สะอาดยากพอสมควรนะแต่นี้ล้างง่ายนะครับเพราะว่าตัวหม้อด้านในเนี่ยเคลือบด้วยเซรามิกแล้วก็ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะการต้มน้ำในสมัยก่อนก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่ากว่าจะก่อไฟได้หาฟืนอีกก็เหนื่อยเลยนะไหนจะต้องเติมน้ำที่สะอาดอีกนะในสมัยก่อนความร้อนที่ใช้นะครับมันก็จะแรงบ้างเบาบ้างนะครับขึ้นอยู่กับไฟที่ก่อนะซึ่งจะไม่สามารถปรับได้สามระดับแบบรุ่นนี้นะรุ่นนี้ก็จะปรับได้สามระดับนะครับแบบศูนย์กลางแล้วก็แรงนะครับและเพื่อให้น้ำมันร้อนเร็วขึ้นนะครับผมก็จะขอปิดฝาไว้ก่อน ซึ่งการต้มของสมัยใหม่เนี่ยก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับน้ำก็จะเดือดเร็วกว่าสมัยก่อนนะในการปรุงอาหารสมัยโบราณนะครับเขาก็จะใส่เนื้อสัตว์เข้าไปนะ นอกจากใส่เนื้อสัตว์แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีการใส่ขิงข่าตะไคร้พวกสมุนไพรนะครับเพื่อดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์นะแล้วก็ทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นด้วยนะครับ หลังจากปรุงอาหารเสร็จแล้วเนี่ยต่อให้เป็นการต้มนะครับชาวสยามโบราณเขาก็จะนิยมจิ้มกับน้ำจิ้มนะครับที่ทำจากกะปิแล้วก็บางทีอาจจะโรยท็อปปิ้งด้วยพวกปลาแห้งนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงมาพูดถึงวิธีการกินกันบ้างนะครับคนอยุธยาเนี่ยเขามักจะรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวนะก็คือกินแบบเป็นกลุ่มกันใหญ่ๆนะครับแล้วก็ใช้มือในการเปิบอาหารนะแต่ว่าก็จะมีช้อนกลางเป็นการตักแกงนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้มือกินมากกว่าซึ่งภาชนะที่ใช้เนี่ยก็จะไม่พ้นพวกดินเผาแบบกระเบื้องนะครับหรืออาจจะเป็นการใช้กะลามะพร้าวเป็นถ้วยนะครับและก็พวกการห่ออาหารด้วยใบตองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับกับการปรุงอาหารแบบสมัยอยุธยานะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะส่วนถ้าใครสนใจซิมพัทหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์หกร้อยวัตต์รุ่น ดี ซี จี เอช ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยก็กดซื้อในตะกร้าผ่านลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ